สวัสดีค่ะ บริษัท khrueasa forklift นะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่เขตนิคมลาดกระบังค่ะ เราได้มาทำการส่งมอบรถโฟล์คลิฟต์ให้กับทางคุณลูกค้าค่ะ รถโฟล์คลิฟต์คันนี้นะคะ ยี่ห้อ NICHIYU ค่ะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าแบบยืนขับค่ะ สเปคของรถคือสามารถรับน้ำหนักได้ที่อยู่ที่ 2,500 กิโลกรัม เสายกสูงที่ 6 เมตรค่ะ พร้อมติดตั้งอุปกรณ์เสริมงาสไลด์ซ้ายขวาค่ะ และวันนี้เราก็ได้ทำการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของรถโฟล์คลิฟต์พร้อมทีมช่างที่ชำนาญการที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปี แนะนำวิธีการดูแลรักษารถโฟล์คลิฟต์ด้วยค่ะ
กันก็ให้อยู่ที่ระดับเนี่ยสีขาว ถ้าน้ำกัดมันลดมันก็จะลงไปเรื่อย
พยายามอย่าให้ต่ำกว่า
พอเราเติมมันก็จะขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ทุก
ใช่ครับ
ใช้น้ำกันของอะไรฮะ
ก้อนทุกเซลล์
ทั่วไป
น้ำกันทั่วไปครับผม
ธรรมดา
รถยนต์อะไรพวกนี้ทั่วไปนะพี่
ได้ครับผม
หากลูกค้าสนใจเช่าหรือซื้อสามารถติดต่อได้ที่บริษัท khrueasa forklift นะคะ เบอร์โทรสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 021019415 หรือที่ www khrueasa forklift ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ